นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยกล่าวว่าขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดูตัวอย่างจากนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยที่ประกาศลาออกจากตำแหน่งเพื่อไปต่อสู้คดีในชั้นศาลอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้พิจารณาแล้วตัดสินใจประเทศอยู่ได้เพราะไม่มีพลเอกประยุทธ์แต่พลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีอำนาจมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกครบแปดปีโดยไม่มีข้ออ้างหรือเงื่อนไขใดๆแม้บรรดาผู้สนับสนุนต่างออกมายกข้อกฎหมายอธิบายสร้างความชอบธรรมเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ได้อยู่ต่อก็ตามพลเอกประยุทธ์ยังเป็นคนที่ใช้อำนาจยกร่างฉบับนี้ขึ้นมาเองจำเป็นต้องควรแสดงจิตสำนึกตัดสินใจได้เองเปรียบเสมือนการเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าหรือไม่ นายณัฐวุฒิกล่าวว่าขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาราชการแทนขยันลงพื้นที่เดินเหินแข็งแรงอย่างน่าอัศจรรย์ยินดีหากพลเอกประวิตรมุ่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชนเพราะทุกปัญหานั้นมีความสำคัญแต่อยากให้พลเอกประวิตรสร้างความแตกต่างจากแปดปีของพลเอกประยุทธ์เช่นการจัดการปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญไม่ต่างจากเรื่องอื่นๆเพราะนอกจากจะมีหนี้ทะลุเพดานยังมีปัญหายาเสพติดทะลุหลังคาเรือนด้วย ปัญหายาเสพติดหลังพลเอกประยุทธ์ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพียงสิบสามวันพบข่าวคนในครอบครัวคลั่งอาละวาดทำร้ายร่างกายฆ่าหลายกรณีสะท้อนให้เห็นว่าแปดปีที่ผ่านมาการบริหารประเทศภายใต้วลีเลือกความสงบจบที่ลุงตู่ประเทศและอนาคตกลับพังทลายอยากให้พลเอกประวิตรสร้างความแตกต่างเรื่องยาเสพติดประกาศเป็นวาระแห่งชาติเพราะปัญหาวันนี้ไม่ใช่อยู่ที่เด็กชูสามนิ้วแต่เป็นการชูห้านิ้วเท่ากับห้าเม็ดร้อยถูกและหาง่ายอยากให้แก้ปัญหาจริงจังอย่าให้ประชาชนเห็นแค่ว่าพลเอกประวิตรแค่แข็งแรงขึ้นหลังพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่เท่านั้น